สุดเนี่ยค่ะคุณชมพู่นักข่าวของเราบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวคุณตาของน้องจีน่าไปสอบปากคำเพิ่มนะคะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณชมพู่สรันพัฒน์ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะระยะเวลากว่าสามชั่วโมงนะคะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ร่วมกับสภ.แม่แตงนะคะที่มาเก็บหลักฐานชิ้นสำคัญซึ่งหลังจากการเก็บหลักฐานปรากฏว่าเจอหลักฐานชิ้นสำคัญไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กของเด็กเล่นกล่องนมและก็ที่สำคัญค่ะมีรองเท้าของเด็กผู้หญิงอยู่ภายในบ้านอีกด้วยนะคะซึ่งการตรวจเก็บหลักฐานในวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะที่ทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่เก็บหลักฐานที่บ้านของนายนางนะคะยายแท้ๆของน้องจีน่าตลอดสามชั่วโมงที่ผ่านมานะคะโดยการเก็บหลักฐานระหว่างการเก็บหลักฐานในวันนี้นะคะทีมข่าวพบว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการเก็บหลักฐานทั้งของใช้ส่วนตัวของคนในบ้านของใช้ของเด็กๆหลายๆชิ้นนะคะตลอดจนมีการนำถุงขยะออกมาเทบนพื้นบ้านหรือค้นขยะเศษขยะไม่ว่าจะเป็นซองมาม่าแล้วก็พบกล่องนมนะคะซึ่งก็เป็นกล่องนมของเด็กเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขายาวแล้วก็ของใช้เสื้อผ้าเด็กรองเท้าเด็กและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมยังพบกับรองเท้าของเด็กผู้หญิงจอดทิ้งไว้อยู่ที่บริเวณทางเข้าบ้านเป็นรองเท้าแตะสีดำค่ะซึ่งก็เป็นรองเท้าเด็กผู้หญิงไม่ตรงกับข้อมูลที่ทางเจ้าของบ้านได้บอกว่าก่อนหน้านี้ภายในบ้านหลังดังกล่าวนี้มีเพียงเด็กผู้ชายอยู่เท่านั้นนะคะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้มีการเก็บหลักฐานไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำยางรัดผมของเล่นเด็กที่ตกอยู่เสาใต้ถุนบ้านเพื่อไปตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการเพื่อที่จะไปเชื่อมโยงคลี่คลายสู่การคลี่คลายคดีของการหายตัวปริศนาเนื่องจากว่าตัวสามีของยายน้องจีน่านั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้จะเป็นจุดซุกซ่อนตัวน้องจีน่าในระหว่างที่หายตัวไปหรือไม่นะคะคุณผู้ชมคะอยากให้ดูบรรยากาศด้านในของบ้านนะคะซึ่งก็บ้านยายของน้องจีน่านั้นเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านที่มุงด้วยผนังเป็นผนังไม้นะคะเป็นผนังไม้แล้วก็ด้านในเองก็คือเป็นเตาถ่านมีกาน้ำร้อนนะคะเป็นห้องครัวแล้วก็ขณะเดียวกันด้านหน้าห้องโถงแรกนะคะมีห้องตู้เครื่องซักผ้ามีชั้นวางเสื้อผ้ารวมไปถึงนะคะจานแล้วก็ถ้วยจานต่างๆและก็นี่คือในส่วนของภาพบรรยากาศหลังจากที่มีการเก็บพยานหลักฐานต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็พบว่าเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจพิสูจน์หลักฐานใช้เวลาการตรวจพิสูจน์หลักฐานนานประมาณหนึ่งเดือนนะคะกว่าจะได้พิสูจน์หลักฐานไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ เส้นผมหรือว่าเป็นข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็บรรยากาศภายในบ้านหลังดังกล่าวนี้นะคะซึ่งก็พบว่าเป็นบ้านที่ได้รับรายงานจาก ทางเจ้าของบ้านนะคะว่ามีคนอยู่ในบ้านก็คือจะเป็นในส่วนของคุณตาน้องจีน่าคุณยายน้องจีน่าแล้วก็เป็นตัวของ ลูกที่เป็นเด็กผู้ชายนะคะเป็นลูกติดของคุณตาน้องจีน่าโดยหลังจากนี้นะคะดั่งตัวในบ้านของคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเห็นเป็นตู้เครื่องซักผ้ามีเครื่องฉีดยานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องฉีดยาฆ่าแมลงมีในส่วนของเตาถ่านเตาแก๊สกาน้ำต่างๆนะคะซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนี้อย่างที่รายงานไปให้ทราบก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับสวนกระชายซึ่งเป็นจุดที่ได้ยินเสียงเด็กร้องนะคะ ในขณะเดียวกันภายหลังจากการที่มีการ ตรวจค้นพิสูจน์หลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็พบว่าตัวของคุณตาน้องจีน่าเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะ ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะภายหลังจากที่มีการตรวจพิสูจน์หลักฐานจนแล้วเสร็จแล้วว่า เสื้อผ้าดังกล่าวนั้นเป็นเสื้อผ้าของเด็กซึ่งเป็นลูกของตัวคุณตานะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเองก็ยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วยว่ายอมรับว่าน้องจีน่าเคยมาพักที่บ้านหลังดังกล่าวนี้จริงแต่ไม่ยืนยันนะคะว่าจะมีการมาพักไว้นานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ไปฟังเสียงของคุณตาได้ไปฟังเสียงของคุณตาของน้องจีน่านะคะซึ่งก็ถือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากที่มีการเก็บพยานหลักฐานจนแล้วเสร็จนะคะก็ได้บอกนะคะว่ากล่องนมเสื้อผ้ารองเท้าของใช้ของเล่นเด็กนั้นเป็นของลูกตนเองส่วนเสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านนั้นก็ไม่มีการยืนยันว่าเป็นของ น้องจีน่าหรือไม่ในขณะเดียวกันคุณตานะคะก็ได้มีการยืนยันกับสื่อมวลชนนะคะว่าเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ดังกล่าวนั้นเป็นของลูกของตนเองและน้องจีน่าเคยมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการอุ้มตัวน้องจีน่าในครั้งนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณตาค่ะ
เดี๋ยวมาตั้งหลักก่อน
ไม่รู้ครับ
เออไปไป
กางเกงตัวเมื่อกี้ของใคร
เราจะไปไหมไปด้วยกันนะก่อน
มัน
กางเกงเมื่อกี้ของใครอะคะ
กางเกงของน้องจิเอ่อพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นมกล่องของใครอะลุง นมกล่องอะไรของใคร
น้องก็ขอลูกนะครับ
เห็นบอกว่า
ใครนะคะ
ลูกจีน่านะครับ เขากีนะ
เดี๋ยวกัน
นมนมใช่ไหมคะ
กางเกงนี่ลูกชายนะ
น้องจีน่ามาที่นี่ล่าสุดเมื่อไหร่
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ไปที่โรงพักดีกว่า
นมกล่องของน้องจีน่าใช่ไหมครับ
เสื้อผ้าของใครคะ
เดี๋ยวนะ
เสื้อผ้าของน้องจีน่าเหมือนกัน
ระวังลื่นระวังลื่นครับระวังลื่น
เอางี้บอกหน่อยน้องจีน่ามาที่นี่ล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ยังไม่รู้ครับไม่รู้
ไหมคะ
ไม่รู้ครับ
เคยมาไหมคะน้องจีน่าเคยมาที่นี่ไหมคะ
คุณตากางเกงสีเทาตัวนั้นของจีน่าปะคะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
เสื้อผ้าเด็กที่อยู่ในบ้านนี่ของใครคะ เสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กที่อยู่ในบ้านนี่ของ
ของ เด็กของลูกผมครับ
มีลูกอายุเท่าไหร่คะ
ผู้ชายครับ
นะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวรถเขาได้
น้องจีน่าคุณลุงคะน้องจีน่าเคยมาที่บ้านเราไหม
ไปไปพี่ก่อน
เคยเคยเคยมามา
มาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ไม่รู้ครับแต่ว่าเราก็จำไม่ได้
คุณผู้ชมคะภายหลังจากที่มีการตรวจค้นเสร็จนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สังเกตพบว่าสีหน้าคล้าตาของคุณตาน้องจีน่านั้นค่อนข้างที่จะมีความกังวลเล็กน้อยแต่ก็ยังคงยืนยันแล้วก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดๆกับการอุ้มตัวไปของน้องจีน่าพร้อมกับปฏิเสธว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้นะคะไม่ใช่จุดซุกซ่อนตัวของน้องจีน่าแต่ถึงอย่างไรเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็จะต้องมีการเก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ เพื่อไปพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะตรวจสอบต่อไปเพื่อคลี่คลายการหายตัวปริศนาของน้องจีน่าในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของ การที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อคลี่คลายนั้นคุณตาเองเขาก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือในการเข้าตรวจค้นบ้านตามหมายค้นของศาลจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้เวลานี้นะคะพนักงานสอบสวนของสภ.แม่แตงได้มีการควบคุมตัวนะคะในส่วนของคุณตาแล้วก็ด้านของคุณลุงน้องจีน่าไปสอบปากคำที่สภ.แม่แตงกันต่อตลอดทั้งคืนนี้ด้วยนี่คือความเคลื่อนไหวของการตรวจค้นหลักฐานที่บ้านยายน้องจีน่าสรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน